พระเจ้าทรงอยู่กับเรา มัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบสาม ตลอดทั้งวันจงคิดถึงพระเยซู ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่กับคุณ พระเจ้าเท่านั้นที่ทรงช่วยคุณได้ และพระเยซูของคุณ ก็ทรงเป็นพระเจ้า ที่ทรงยอมรับสภาพมนุษย์ เพื่อช่วยเหลือเรา พระองค์จึงเข้าใจคุณ ได้ในความทุกข์ ทุกอย่าง พระองค์เท่านั้นที่ทรงเป็นพระเจ้าแท้ และเป็นมนุษย์แท้ ในบุคคลเดียวตลอดกาล พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าที่อยู่กับคุณ ฟังคำอธิษฐานของคุณ ทรงเห็นใจคุณเมื่อคุณเสียใจ และทรงเป็นเพื่อนของคุณทุกวัน พระเจ้าทรงอยู่กับเรา ทรงเห็นเราทุกชั่วขณะ ทรงนำทางเรา จัดเตรียมสิ่งต่างๆเพื่อเรา และทำให้ทุกสิ่งร่วมกันก่อ ให้เกิดผลดีต่อเรา เมื่อคุณถูกล่อลวงให้ทำบาป จงระลึกว่าพระเยซูอยู่กับคุณ จงระลึกว่าพระองค์ทนทุกข์ บนไม้กางเขน เพื่อช่วยคุณให้หลุดพ้น จากบาป จงมีชีวิตเพื่อสรรเสริญ และถวายเกียรติสิริแด่พระองค์ จงวางใจในพระคำของพระองค์ แล้วคุณจะเป็นสุขตลอดกาล แต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงชื่นชมบรรดา ผู้ที่ยำเกรงพระองค์ ผู้ที่ฝากความหวัง ไว้ในความรักมั่นคงของพระองค์ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อที่สิบเอ็ด